こんにちは皆さん yuukikung です สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม yuukikung อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม StarSeed Asnia Trigger นะครับผมก็เรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันเปิดเกมแล้วนะครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับเป็นวันแรกของเซิร์ฟไทยนะครับตอนนี้ผมเล่นมาได้ถึงเวล สิบเอ็ด แล้วนะครับก็ ค่อนข้างรู้ระบบเกมค่อนข้างเยอะแล้วนะครับอืมก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อะไรหลายอย่างของตัวเกมก็ปรับมาดีขึ้นนะอย่างเช่นไอ้ที่ผมเคยบอกว่าเกมมันดูไม่ค่อย smooth ตอนนี้มัน smooth แล้วนะครับ <laughs> ผมเล่นผ่านตัว Google Play เกมบนคอมนะครับเป็นตัว beta ของคอมอยู่นะครับก็ลองโหลดมาก็ถือว่าเล่นลื่นแบบเล่นลื่นมากๆนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดคุยกันละกันนะครับว่า Day วันของพวกเราที่เริ่มต้นเกมเนี่ยมันควรทำอะไรกันบ้างนะครับจากใจผู้เล่นที่เล่นมาจะถึงเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับ <laughs> ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยแน่โอเคเราเข้าสู่คอนเทนต์กันนะครับโอ้โหผมบอกเลยเลยนะครับว่าวันแรกเนี่ยสิ่งที่คุณควรทำที่สุดเลยเนี่ยคือการเล่นด่าน story ให้ผ่านนะครับเล่นด่านเนื้อเรื่องหลักให้ผ่านอ่าอย่างต่ำแล้วกันที่ผมอยากให้ทุกคนเล่นให้จบในวันแรกคือด่านสองขีดยี่สิบนะครับมันเป็นด่านที่จะปลดอีเวนต์หลายๆอย่างนะครับแล้วก็ระบบต่างๆมันเปิดมาค่อนข้างครบละในสองขีดยี่สิบนะครับแล้วก็อีกทีนึงเลยเนี่ยเราควรจะจบด่านสามขีดยี่สิบห้าให้ได้นะครับผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากนะมันผ่านได้ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับใช้ตัวละครที่เป็นตัวละครช่วงต้นเกมเนี่ยก็ผ่านได้สบายนะครับของผมมันจะยิ่งสบายด้วยเพราะว่าผมมีตัวละครหน้าตู้นะครับเซตตัวละครที่ผมใช้ผ่านก็จะเป็นห้าตัวนี้นะครับผมเฟรจ้าเนาะเซียนะครับแอเลนแอมโบเซียแล้วก็เฮเลนนะครับ ก็ในนี้ก็มีตัวแจกสามตัวแล้วนะครับคือเอเลนแอมโบเซียนะครับแล้วก็เฮเลนเนาะ ส่วนเฟรจ้ากับเซียเนี่ยก็สุ่มจากตู้ณตอนนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้สุ่มออกยากนะ rate กาชาเกมนี้มันค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นแค่ระดับ เอส เอส อาร์ ก็ผ่านก็ได้สบายๆแล้วนะของผมก็มีไปสุ่มซะเยอะนะครับจนตอนนี้เฟรจ้าผม ยู อาร์ แล้วนะครับอืม ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากเลยนะสำหรับเฟรจ้ากับเซียนะครับหน้าตู้ผมอาจจะมีทำคลิปแยกนะว่าสองตัวนี้มันเก่งขนาดไหนนะครับอืมแต่ว่าก็เนี่ยใช้ตัวละครแค่นี้นะครับก็ผ่านได้แล้วนะครับหน้าตู้สองตัวไม่ต้องเป็นที่จะต้องเป็นเอ่อ เอส เอส อาร์ หนึ่ง ยู อาร์ เอ็ม อาร์ แอล อาร์ อะไรก็ตามไม่จำเป็นต้องไปขนาดนั้นนะผมอยู่ด่านห้าขีดห้าขีดกว่าๆแล้วห้าขีดสาม ห้าขีดสี่เนี่ยก็ยังใช้แค่นี้ก็ยังผ่านได้สบายๆแบบปล่อย auto ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงต้นเกมเนี่ยก็สบายๆนะตัวแจกก็ผ่านได้หมดนะครับอย่างต่อมาเนี่ยการที่คุณจะผ่านไปด่านหลังๆได้คุณก็ต้องอัพเลเวลตัวละครใช่ไหมผมก็แนะนำนะครับว่าการอัพตัวละครเนี่ยคุณก็อัพแค่ห้าตัวของเราก็พอเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันสามารถ sync level ตัวละครได้นะครับโดยเลเวลที่จะ sync เนี่ยจะ sync กับตัวที่เลเวลน้อยที่สุดในห้าตัวหลักที่เราอัพเนาะอย่างเช่นผมนะครับอัพเฮเลนน้อยสุดนะครับแอมโบเซียกับเฮเลนเนาะน้อยสุดตัวละครทุกตัวที่เหลือใน ไอ ดี ของเราเนี่ยก็จะเวลสามสิบเอ็ดตามเนาะนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับอัพตัวละครตัวหลักของเราห้าตัวให้เวลเยอะๆเข้าไว้เนาะ โดยเฉพาะตัวที่เป็นตัว damage นะครับผมอยากให้อัพตัว damage ก่อนเนาะจริงๆตัวแท้งเนี่ยก็ควรอัพเหมือนกันแหละแต่ว่ามีแท้งดีแล้วไงอ่ะก็ถ้ามันตัวละครไม่มี damage มันก็เท่านั้นอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อัพตัวละครที่เป็นตัวละคร damage ให้เวลเยอะๆเข้าไว้ก็จะดีนะครับผมก็ได้อัพเฟรจ้าเนาะซึ่งเฟรจ้านี่เขาเป็นตัวซุ่มยิงอยู่แล้วนะเนี่ยนี้เป็นสายซุ่มยิงก็คือตัว damage และ damage dealer ด้านหลังนะครับเขายืนหลังเนาะ อันนี้ก็จะดีมากนะครับแล้วก็ ความดีอย่างหนึ่งของเฟรจ้าเนี่ยก่อนที่จะไปคลิปรีวิวแล้วกันนะอันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับตัวละครตัวนี้มันยิง ทุกตัวใน map นะครับ <laughs> damage มันก็ไม่ได้เบาๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยทุกคนควรสุ่มมากๆนะตัวละครอย่างเซียเองก็ไม่ได้แย่นะครับเซียเองก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวละครมัน damage เดี่ยวแรงมากนะครับมันจ้วงบอสหายเอาหายเอาเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับควรมีติดดีเหมือนกันนะที่เหลือผมว่ายังใช้สามตัวหลักที่เขาแจกอยู่ดีนะมันก็เล่นผ่านสบายนะครับแต่สำคัญก็คือเลเวลนะครับเลเวลคุณต้องทำให้มันเยอะๆนะครับสิ่งที่คุณต้องอัพนอกจากตัวละครแล้วนะครับนั่นคือ plugin ครับผม ปลั๊กอินเนี่ยจะปลดตอนด่านสองขีดสิบนะฮะ ซึ่ง plugin เนี่ยมันดียังไงนะครับความคล้ายๆของ plugin เนี่ยเรียกว่าเหมือนอะไรผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบแนวอาวุธประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยที่มันดี มากๆนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์สถานะต่างๆเนี่ยเขาให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับดูดิ Attack เปอร์เซ็นต์นะ Def เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะยิ่งดีขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับถ้าเราเอาไปใส่กับตัวละครประจำตัวเนาะอย่างเช่นอันนี้ของเฟรจ้าผมก็ใส่เฟรจ้ามันก็จะทำให้เราสามารถปลด skill Blossom ได้นะครับซึ่ง skill Blossom นี่ขี้โกงนะผมบอกไว้เลยนะครับ skill Blossom เป็นไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมเนาะแต่ว่าก็เนี่ยแหละครับอย่างที่ผมบอกนะหลังจากผ่านสองขีดสิบไปแล้วเนี่ยมันจะมี ตัวให้เราสุ่มตัว ปลั๊กอินอยู่นะครับก็ไปสุ่มมานะครับแล้วก็เลือกเป็นตัว เอส เอส อาร์ ที่เรามีนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยก็เลือกเนี่ยนะครับเลือกเฟรจ้าเลือกแอร์เลนนะเฮเลนแอมโบเซียเซียอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็เลือกตามตัวที่มีส่วนคนนี้มันหลุด rate มาก็ให้มันหลุด rate มานะครับก็ถือว่าได้เอาไว้สะสมเผื่อในอนาคตเราจะสุ่มได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นเลยก็อย่างที่บอกแหละนะครับเราควรจะมี plugin ของตัวละครหลักห้าตัวของเราเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปสุ่มหากันด้วยนะครับแล้วก็เล่นให้ถึงสองขีดสิบนะมาดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าการมีอาวุธประจำตัวเนี่ยหรือว่าตัว plugin เนี่ยมันถึงดีมากๆนะแล้วผมอยากให้ทุกคนปลดนะมาดูที่การตั้งค่าการต่อสู้นะครับแล้วเราจะเห็นตรงนี้นะครับว่าเรามี skill ที่เป็น skill Awake กับ Blossom ไอตัวนี้เป็น skill ulti นะครับถ้าเรามีอาวุธประจำตัวเนี่ยหรือว่า plugin เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถกดใช้ Blossom ตัวนี้ได้นะครับซึ่งบางตัวเนี่ยไม่ใช่ว่า Blossom มันจะดีกว่านะบางครั้ง Awake มันก็ดีกว่ามันคนละสถานการณ์นะครับ แต่อย่างเช่นของผมที่ผมใช้ของเฟรจ้าเนี่ย Blossom ดีกว่านะครับเพราะว่า damage เนี่ยมันแรงขึ้นนะครับ นี่จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Blossom สองร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมันแรงมากๆนะมันเลยกลายเป็นตัวที่แบกผมได้ดีมากๆนะครับส่วนอีกตัวนึงเนี่ยเซียนะนะครับผมมองว่าไม่จำเป็นต้องใช้ Blossom ใช้ Awake ดีกว่านะครับเพราะว่าตัว Awake เนี่ย skill Awake เฉยๆเนี่ยมันจะสร้างความเสียหาย ห้าร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูเนาะแล้วเป็น Blossom เนี่ยมันจะทำความเสียหายแค่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ในขอบเขตอันนี้มันเหมือนแบบเป็นสร้างความเสียหายวงกว้างมากกว่าผมมองว่า Awake เนี่ย เอาไว้ใช้ตีบอสได้ดีส่วน Blossom ก็ก็เคลียร์เคลียร์มอนได้โอเคอยู่แต่ว่าผมอยากให้ตัวเซียเป็นตัวที่ทำ damage ใส่บอสแบบแรงไปเลยนะครับผมก็เลยมองว่า Awake ค่อนข้างดีกว่า Blossom นะครับสำหรับตัวละครตัวอื่นเนี่ยผมมองว่า เอเรนนะครับก็เปิด Blossom ไปเถอะเพราะว่าเอเรนมันจากวงกลมมันกลายเป็นเส้นตรงเนาะแล้วก็นี่ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เปิด Awake ไปได้นะครับส่วนเฮเลนที่ผมใช้เฮเลนมันเป็น heal เป้าเดี่ยวเนาะเอาจริงๆมันมีตัวอื่นที่ดีกว่านี้นะแล้วผมอยากใช้เฮเลนนะเออ ก็ <laughs> เลยใช้อันนี้แต่ผมก็ไม่เปิดนะไม่เปิด Blossom นะครับใช้ Awake ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับนี่เวลห้าสิบแล้วนะมอนนะแต่ผมมีเวลสี่สิบ สี่สิบอยู่เลยแต่พลังผมเยอะกว่าเพราะฉะนั้นสู้ได้นะครับ
今度こそダイナミックカーボン再チャージのチェスト。私の力で未来を切り開きます。全艦隊砲撃開始。一人も逃すな。
เห็นไหม คือ <laughs> แรงมาก skill ของเอ่อเฟรจ้าแรงมากๆนะมาเคลียร์มอนหายหมดเร็วจัดเลยนะ
簡単に勝てると思わない。
อันนี้แหละคือข้อดีของการปลดอาวุธประจำตัวปลด ปลั๊กอินมาใช้นะครับสุ่มมาแล้วก็แถมให้อีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะสิ่งที่คุณควรทำนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะตรงนี้จริงๆมันจะมีเป็น quest ของมือใหม่อยู่นะครับตัวนี้จะได้ตั๋วเยอะมากนะตั๋วยี่สิบสามสิบใบเลยถ้าจะไม่ผิดนะครับตัวนี้มันจะควรทำให้เสร็จก่อนเพื่อนเลยนะครับหนึ่งขีดสิบหกเนี่ยจบหนึ่งขีดสิบหกได้มันก็ครบหมดแล้วนะครับอันนั้นก็ควรเก็บนะควรเก็บให้หมดเลยนะครับตั้งแต่วันแรกเนาะแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับภารกิจเจ็ดวันเนี่ยของ Day one ควรเคลียร์เสร็จไปเลยนะมันจะได้ไม่ดองอยู่นะครับแล้วก็ Day one เนี่ยเราจะได้เศษแอเรนห้าสิบเศษจะทำให้แอเรนของเราขึ้น เอส เอส อาร์ หนึ่งเลยนะครับตั้งแต่วันแรกเนาะเพราะฉะนั้นก็เก็บไว้ก็ดีนะตัวละครแอเรนก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างใช้งานได้ดีในช่วงต้นเกมเลยนะครับและสุดท้ายนะครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ใจก็ได้นะผมแค่อยากพูดนะครับ InstaSeed นะฮะ <laughs> InstaSeed เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะฮิวใจคุณผู้ชมเลยนะครับ InstaSeed ก็ Instagram นั่นแหละนะครับ ไอ จี นะ <laughs> ก็เป็น ไอ จี ที่ทำให้เราได้ ดูชีวิตของเหล่า เอ ไอ นะครับสุดน่ารักนะมากมายนะครับแต่แค่นี้มันไม่พอเลยครับ ระบบตรงนี้นะครับดีมากๆนะ มันจะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นด้วยนะครับการอัพ rank ตัวละครนั่นเองนะครับ rank หัวใจนะ rank ความสัมพันธ์นะครับ อย่างเช่นของเฟรจ้าผมทำห้านะเดี๋ยวผมขึ้นหกให้ดูนะฮะของขวัญต่างๆเนี่ยมันก็เขาก็แจกเยอะอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เอา เอ็ม อาร์ ไปเลยสัก ห้ากล่อง อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่งของขวัญไปนะครับขึ้น rank หก เราจะได้เลือดดูเลือด <laughs> ได้เลือดเยอะมากผมบอกเลยนะครับ จริงๆมันจะได้ attack อย่างแรกตอนแรกสิบหกมั้งนะครับแล้วอยู่ดีๆตอน rank ห้ามันโดดขึ้นมาเจ็ดเอ็ดอ่ะอันนี้ดีนะครับดีมากดีสุดๆนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกคนควรมาอ่าอัพหัวใจให้ตัวอวยอ่ะถ้าคุณคิดจะเล่นตัวอวยอยู่แล้วคุณมาปั้นหัวใจของตัวอวยแล้วมันจะทำให้ตัวอวยของคุณเนี่ยเก่งขึ้นแน่นอนนะครับมันได้เลือดได้ attack ได้ def นะครับซึ่งมันก็ช่วยเยอะมากในช่วงต้นเกมนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาทำกันด้วยแล้วกันนะฮะเอาว่าประมาณนี้นะครับก็สรุปกันนิดนึงแล้วกันนะสำหรับใครที่ขี้เกียจฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับมีสรุปตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะสิ่งที่คุณควรทำตั้งแต่วันแรกเลยนะครับไปผ่านด่านสองขีดยี่สิบให้ได้นะครับเพราะตรงนั้นมันจะปลดอะไรหลายๆอย่างระบบต่างๆก็มาค่อนข้างครบแล้วนะครับหรือไม่ก็ถ้ายังไหวก็ไปสามขีดยี่สิบห้านะฮะมันจะปลดอะไรทุกอย่างค่อนข้างครบแล้วล่ะสามขีดยี่สิบห้านะครับแต่จริงๆก็ตั้งแต่สองขีดยี่สิบแล้วนะเออแต่ว่าถ้าให้ดีก็สามขีดยี่สิบห้าไปเลยนะครับก็จะปลดได้ครบแทบจะทุกอย่างที่จำเป็นตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับส่วนต่อมาก็คืออัพตัวละครห้าตัวหลักของเราให้เวลเยอะๆเข้าไว้นะครับ ผมไม่แนะนำว่าเอ่อจะแบบอัพตัวอะไรให้เวอร์ไปเลยนะครับ ผมว่าอัพ ไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเสถียรทุกตัวทั้งห้าตัวนะครับ ให้มันเท่าๆกัน มันก็จะทำให้ทีมเราเล่นได้ง่ายกว่าเนาะ แล้วก็สิ่งต่อมานะครับก็คือปลั๊กอินนะไปสุ่มหามาให้กับตัวละครหลักของเราด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยเก่งขึ้นมากกว่าเดิมเยอะนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็อย่าลืมไปปั้นตัว Instaseed ตรงนี้นะครับผมการปั้นค่าหัวใจมันให้ stat ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับทุกคนประมาณนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรสำหรับเกม StarSeed Asnia Trigger ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมไปปั่นเวลต่อแล้ว <laughs> โอเค แล้วเจอกันครับผมไซโยนาระ